สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์วายเรื่องสิงสาลาตาย นำแสดงโดยพาเวลนเรศที่มารับบทสารวัตรสิงหา ประกบคู่กับพูห์กฤตินที่มารับบททูบ บอกเล่าเรื่องราวของทูบกับสารวัตรสิงหาที่ต้องมาร่วมมือกันสืบหาความจริงของคดีฆาตกรรมที่อาจไม่ใช่ฝีมือคน เป็นเรื่องราวของทูบที่เป็นคนเห็นผีมาตั้งแต่เด็กทำให้เขาไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะแยกไม่ออกว่าไหนคือคนไหนคือผี เขาบังเอิญไปอยู่ในเหตุการณ์ฆาตกรรม7ศพทำให้ถูกเข้าใจว่าเป็นคนทำและตกเป็นผู้ต้องสงสัย ส่วนสารวัตรสิงหาก็เป็นคนที่มีหน้าที่ทำคดีนี้แถมเขายังเป็นคนไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ผีสางวิญญาณ พอทูบบอกว่าคดีนี้ผีเป็นคนทำก็ทำให้เขายิ่งไม่ชอบขี้หน้าทูบเข้าไปอีก แต่ยิ่งสืบเข้าไปเรื่อยๆกลับพบในสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม7ศพต่างเพศต่างอายุและเหยื่อก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลย แต่สิ่งที่คนร้ายทำกับเหยื่อเหมือนกันคือเหยื่อจะถูกเย็บปากเย็บตาที่ดูเหมือนต้องการทำพิธีกรรมบางอย่าง ทูบที่มีหลักฐานว่าไม่ได้เป็นคนทำก็ได้มาช่วยสารวัตรสิงหาสืบหาความจริง เขาช่วยสารวัตรสิงหาและคิดว่าคนร้ายน่าจะทำเพื่อต้องการทำพิธีบูชายัญและใช้ความเชื่อเรื่องแม่ซื้อมาเป็นเครื่องมือ แต่แล้วคนร้ายกลับมีเป้าหมายใหม่และต้องการฆ่าอีก7คนเพราะพิธีครั้งที่แล้วโดนรบกวนซึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือกลุ่มของสารวัตรสิงหา ส่วนทูบก็โดนผีคุกคามเป็นเรื่องปกติ มีเพียงเวลาที่อยู่กับสารวัตรสิงหาเท่านั้นที่จะไม่โดนผีมารังควาน เป็นแนวดราม่าสืบสวนสอบสวนสยองขวัญที่ดูสนุก พล็อตเรื่องมีความลึกลับซับซ้อนทำให้เนื้อเรื่องมีความน่าสนใจ เคมีนักแสดงก็ดีมากเพราะทั้งคู่เคยเล่นคู่กันมาแล้วในเรื่องพิทเบบ ออกอากาศทุกวันศุกร์ทางช่อง One31 เวลา 22:30 น.เริ่มตอนแรกวันที่ 31 ตุลาคมนี้ค่ะ